โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการไปแล้วในหลายพื้นที่สำหรับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนทั้งด้านองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรไปแล้วกว่าพันราย หนึ่งในกลุ่มเกษตรกรที่สามารถเพิ่มผลผลิตจากการเข้าร่วมโครงการคือกลุ่มปลูกผักพายน้อยบ้านนนเมืองน้อยตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ตำบลคูเมืองมีคนเข้าร่วมโครงการอยู่ห้าสิบรายค่ะ คนที่เข้าร่วมโครงการนี่ปลูกผักพาย เพราะว่าผักพายเป็นผักที่สร้างรายได้ที่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักที่ปลูกยากและเป็นผักธรรมชาติ ที่บ่มีไผจะปลูกได้ง่ายๆ ถ้าเราปลูกได้แล้ว ราคามันจะดีค่ะ
กลุ่มเกษตรกรตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบได้รับการคัดเลือกให้เป็นกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลต้นแบบของจังหวัดอุบลราชธานี โดยการสนับสนุนของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งที่นี่มีความพร้อมทั้งด้านการผลิตสินค้าเกษตรคือผักพายน้อยและมีตลาดที่แน่นอนมีผู้ค้าเข้ามารับซื้อสินค้าถึงในแปลงจึงกลายเป็นต้นแบบกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มีศักยภาพ
ทางเกษตรหน่วยงาน ส่วนเพิ่นจะมาซอยส่งเสริม ส่งเสริมคือว่าชีวพันธุ์นี่ก็ได้จากเพิ่นมาส่งเสริมว่าเอามา ปรับใส่ ในการทำทฤษฎีใหม่ได้
แต่เดิมผักพายน้อยเป็นผักพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพืชน้ำล้มลุกขนาดเล็กขึ้นเองได้ง่ายตามธรรมชาติในช่วงหน้าฝนมีรสออกขมเล็กน้อยช่วยเจริญอาหารเป็นผักกินสดนิยมนำมากินคู่กับส้มตำลาบก้อยหรือลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ซึ่งคนอีสานนิยมบริโภคเป็นอย่างมาก แต่ปริมาณในธรรมชาติมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคจึงได้มีการนำมาปลูกในเชิงธุรกิจและเพิ่มมูลค่าโดยการผลิตนอกฤดู
กะค่ะปลูกไร่หนึ่งเนี่ยเนาะค่ะไร่หนึ่งน่าจะตกราคาอยู่ ต้นทุนอยู่ประมาณห้าหมื่น ต้นทุนเนาะค่ะแต่ ผลผลิตที่ได้รับจากหนึ่งไร่ของปลูกผักพายจะได้อยู่แสนห้าค่ะ ถ้ามือใหม่ที่บ่เคยเฮ็ดบ่เคยปลูกจักเทื่อเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณแสนหนึ่งค่ะ
ธรรมชาติของผักพายน้อยเป็นพืชที่เกิดในฤดูฝนที่ผ่านมาเกษตรกรจึงเลือกที่จะปลูกในหน้าฝนเท่านั้นซึ่งหนึ่งในปัญหาก็คือพวกเขาต้องทำนาปลูกข้าวในฤดูกาลเดียวกันนี้ด้วย ฉะนั้นเกษตรกรจึงสามารถเลือกปลูกพืชได้เพียงอย่างเดียวแต่หลังจากที่โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาสนับสนุนปัจจัยการเพาะปลูกโดยเฉพาะการขุดสระน้ำมาตรฐานให้กับผู้ร่วมโครงการทำให้ทุกวันนี้เกษตรกรสามารถปลูกผักพายน้อยนอกฤดูกาลได้สำเร็จ
แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้มาโดยที่เกษตรกรทุกคนพอใจหมดเลยค่ะ สามารถเพิ่งตัวเองได้ ภายในห้าปีนี่คิดว่าต้องได้ทุกคน เพราะว่าปัจจัยที่มันซอยมาบ่แม่นน้อยค่ะ มีหลาย หลายหลายเกินที่เราจะไปลงทุนเองนะคะ ก็เป็นโชคดีของเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการนี้
นอกจากโครงการจะสนับสนุนด้านองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตแล้ว ยังมีการจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับตำบล เพื่อทำงานเป็นส่วนเชื่อมระหว่างหน่วยงานกับเกษตรกร โดยหน้าที่ของพวกเขาจะทำการบันทึกข้อมูลต่างๆ แล้วรายงานผลกลับไปยังส่วนกลาง นอกจากนั้นยังช่วยแนะนำเทคนิคด้านการตลาดใหม่ๆ ให้กับเกษตรกร ซึ่งจะมีการจ้างแรงงานประเภทนี้ตำบลละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน
พวกเรากลุ่มจ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีประชุมทุกเดือนช่วยกันประชุมหาลู่ทางให้เกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังคิดเริ่มที่จะทำเพจตำบลเพื่อที่แบบว่าเกษตรกรเราเวลาคนที่มีผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะได้มา present หรือมานำเสนอแล้วก็ทำการขายอะไรเงี้ยค่ะเผื่อมีเหมือนที่ว่ารับผักไปขายอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเขาจะรับไปต่ออะไรเงี้ยก็เป็นการโปรโมตตำบลเราด้วยค่ะ
โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ไม่เพียงแค่ช่วยเหลือเกษตรกรในด้านการผลิตเท่านั้น แต่หลังจากได้ผลผลิตมาแล้ว ยังมีนโยบายช่วยเหลือพวกเขาทางด้านการตลาดอีกด้วย
เราก็อยากจะให้เกษตรกรได้พัฒนาต่อเนื่องนะคะ คือโครงการก็เลยกำหนดไว้ว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องยินยอมให้ภาครัฐเข้าไปร่วมสนับสนุนในพื้นที่ในระยะ ห้า ปีนะคะ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยไปตามภารกิจที่จะสามารถเข้าไปในในพื้นที่ได้นะคะ สุดท้ายคือให้เกษตรกรรวมกลุ่ม แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการกลุ่มได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพา สิ่งที่จากภายนอกมาก เราต้อง กลุ่มต้องพึ่งพาตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะไปขาย หรือว่าทำการตลาดกับบุคคลภายนอกได้ด้วยตัวกลุ่มเองนะคะ ตอนนั้นก็เราพยายามที่จะทำให้ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย พึ่งพาตัวเองได้มากที่สุดนะคะ
นี่จึงถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทุกคนได้ยกระดับคุณภาพชีวิตให้อยู่ดีกินดีบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงได้อย่างยั่งยืน